แต่ณวันนี้ไปดูอายุน้อยที่สุด ข่าวพวกนี้พี่ไม่ชอบดูเลยจริงๆแล้วพี่ก็ชอบดูการเมืองแต่ช่วงหลังมันน้ำเน่ามากก็ไม่ชอบดู คือมันเจ็บปวด
ค่ะ
เด็ก ต้องการแค่เสื้อช็อปไปฆ่าลูกอีกคนนึงที่ สงกรานต์เด็กอายุน้อยติดยา แม้กระทั่งพี่เนี่ยทุกวันนี้พี่ยังแบบว่าโอ้ยอย่าให้มาถึงเราเลยได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มาถึงเราเลยนะเรื่องไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหลอกลวงหรือการที่ทำให้แบบเยาวชนเราเสียหายเรายังไม่ได้เลย
อืม
คำถามก็คือว่าถ้าเอาเทคโนโลยีมาออนไลน์มาใช้แบบเนี้ย TikTok หาเงิน
ค่ะ
โดยได้งานเบาแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะเราจะปั่นเงินกัน แต่ การค้าการขายไม่ได้อยู่ในกลุ่มชุมชนชาวบ้านแล้วการค้าการขายไปอยู่ที่ไหนร้านสะดวกซื้อ
อืม อืม
โทรสั่งสบายคือทุกวันนี้ก็เลย ลูกหลานของเราไม่จะบอกว่ารุ่นเราทำไม่ดีก็ได้นะ หิวเงิน เพราะคนรุ่นนี้ แล้วก็ต้องการเงินมากๆมาแบบไหนก็ได้ขอให้ได้เงิน
อืม
แม้กระทั่งเนื้อตัวร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้อย่างน้องใบเฟิร์นเนี่ยสวยอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงไปบอกเพราะเราบอกว่าถ้าทำแบบนี้เราจะหาเงินได้ง่าย
อืม
อันพี่เสน่ห์ก็คิดว่ามันเป็นความทุกข์นะ แต่เราก็ถูกสอนว่ามันก็ทุกข์ชั่วคราวสุขชั่วคราวแต่เอาความจริงมาพูดดีกว่าว่า สังคมเมืองไทยเนี่ยถ้าทำดีๆทรัพยากร ยังอยู่เยอะมากซึ่งเราเนี่ยกำลังเอาเปรียบกับสภาพแวดล้อมสิ่งที่มันมีอยู่ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ทำให้พวกเราอ่ะ พอมันอยู่ดีแล้วเรากลับจะเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา เพื่อที่จะมา ช่วงชิงไปอยู่กับคนไม่กี่คนที่ไปออกแบบพี่เลยคิดว่าอันนี้มันเป็น
อืม
คนกลุ่มน้อยที่เห็นแก่ตัวค่ะออกแบบให้กับประเทศไทยไม่น่าอยู่เลย
อืม
นะคะ
แสดงว่าถ้าจากที่ฟังพี่เสน่ห์มาเนี่ยคือพี่ไม่ได้เห็นด้วยกับในเรื่องของการสร้าง Entertainment Complex แต่ว่าจุดหนึ่งที่เฟิร์นฟังจากพี่เรารู้สึกได้คือพี่ก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของระบบของการศึกษาหรือเปล่าที่มันบกพร่องในประเทศไทยเลยทำให้กลุ่มคนหนึ่งเนี่ย ขาดโอกาสในการทำงานหรือเปล่าคะ
อย่าง พี่เป็นกำลังแรงงานนะ Entertainment หรือห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่มันแบบมีครบวงจร
ค่ะ
มันมีการสร้างทุกหัวเมืองเลยพี่อยู่รังสิตเนี่ยเห็น
อืม
ห้างสรรพสินค้าไปทางถนนบางนาตราดทุกที่มีหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นจะบอกว่าการศึกษาถ้าบอกว่า ลูกหลานของเรามันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะการศึกษาเมื่อย้อนไปสักประมาณเกือบ20 ปีเนี่ยพี่อยู่ในส่วนของ พี่น้องชาวไร่ชาวนานักสหภาพแรงงานออกมาต่อต้านการศึกษาออกนอกระบบ
อืม
มหาวิทยาลัยต่างๆตอนนี้ออกนอกระบบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกของเราเนี่ยได้ไปเรียนหรือถ้าจะก็ต้องแข่งขันกันแล้วก็เป็นของเอกชนซะส่วนมากค่าเทอมค่าการศึกษานี่ก็แพงมากนะทุกวันนี้
อื ม
แม้กระทั่งลูกพี่เองนี่เป็นโรงเรียนมหาลัยรัฐก็เหมือนกันนะคะแต่มันก็มีระบบ
อืม ตอนนี้น้อง ยังเรียนอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเรียนอยู่แล้วก็อยู่ในระหว่างการฝึกงานแล้วด้วย
อ๋อ
เนี่ยการฝึกงานอ่ะ คนที่จะจบเนี่ย
ค่ะ
เอานโยบายรัฐบาลก่อน บอกว่าคนที่จบป.ตรีจะได้เท่าไหร่คะ
15,000 บาท
15,000 บาทหรือ 25,000 ไปเลยแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำต้อง600 บาท
ค่ะ
แต่ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำปี68ขึ้นมา400 บาท400 บาทแต่ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมี17ราคา
ค่ะ
จาก77จังหวัดดังนั้น400 บาทอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ที่ฉะเชิงเทราอยู่ที่ระยองอยู่ที่ชลบุรีแล้วเป็นบางอำเภอต่ำสุดเนี่ยก็คือ337
อืม
บาท ดังนั้นไอ้ค่ากลางแต่ร้านสะดวกซื้อ ห้างสรรพสินค้าราคาน้ำมันต่างจังหวัดแพงกว่าราคาน้ำมันที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ โอ้
ดังนั้น น้องเฟิร์นคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราจะบอกเฮ้ย ใช่การศึกษาก็คือส่วนหนึ่งแน่นอนใครพยายาม ก็มีความหวังแต่ว่าการศึกษามีแล้วแต่งาน
ค่ะ
ไม่มี
อืม
งานไม่มีเพราะอะไรเพราะงานโรงงานอุตสาหกรรม ของ ประเทศที่เขาหิ้วกระเป๋ามาแล้วลงทุน หลายประเทศยิ่งตอนนี้ประเทศที่ถูกพูดและกล่าวหามากที่สุดก็คือ ประเทศจีนที่มาลงทุนกว้านซื้อแต่เป็นจีนเทานะถ้าอยู่ในประเทศเขาน่าจะโดนประหารชีวิตไปแล้ว
ค่ะ อืม
พวกจีนต่างๆพวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องดูด้วยนะว่าการโจมตีในลักษณะการลงทุนเมื่อก่อนมีทุนยุโรปทุนอเมริกา
ค่ะ
ทุนญี่ปุ่นตอนนี้ทุนคนจีนก็เข้ามาแต่ที่มันเป็นการเชื่อมระหว่างประเทศกันอยู่แล้วไง
อืม
งั้นถ้าพี่เสน่ห์มองก็คือว่าถ้ากำลังแรงงานแล้วก็การศึกษาของพวกเราเนี่ยมันสอดคล้องกันมันตั้งแต่ พอลูกหลานของเราเรียนจบมีงานทำอันรองรับใช่ไหมแต่ตอนนี้รู้เปล่าถ้าอยากจะทำงานดี อยากจะได้เงินดี
ค่ะ
รวยเร็ว ถูก ของเราเนี่ยผลิตเพื่อส่งต่างประเทศนะ
อืม
ไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ
ค่ะ
ผลิตไปว่าประเทศนี้ต้องการนี้เดี๋ยวไปเก็บเบอร์รี่เดี๋ยวไปเก็บผลไม้ต่างประเทศ
อืม
ไปทำงาน แต่ว่าบ้านเราแล้วใครล่ะเข้ามาทำงานแทนเราตอนนี้ก็คือพี่น้องเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีปัญหาทางการเมืองบ้านเขาส่วนการจะเข้ามาอย่างถูกต้องอย่าง จะถูกต้องหรือว่าจะใต้ดินอันนั้นก็เป็นปัญหาอีก
อื
เป็นปัญหาที่ไม่ใช่มันนอกเหนือจากที่เราจัดการเหมือนกับเราเป็นคนเสียงเล็กเสียงน้อย
ม ค่ะ
แต่สิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือการรวมตัวกันที่จะบอกพวกเขาเท่านั้นเองว่าเอ้ยคุณอย่าไปทำแบบนี้นะรัฐบาลเนี่ยควรที่จะมาดูเรื่องแบบนี้อ้าว อีกนิดเดียว คือรัฐบาลหาเสียงเนี่ยกับคาสิโนเนี่ย ไม่ได้หาเสียงไว้ค่ะแต่นี่มันตามกระแส แต่ก็ถือว่ารายการที่ของ
อืม
น้องใบเฟิร์น
ค่ะ
บอกเนี่ยก็คือ ถือว่าทันสมัยนะแต่เอามาเชื่อมโยงให้เห็นว่า
<chuckles>
เขาไม่ได้หาเสียงไว้ค่ะนี่ก็ผิดเขาก็ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วผิดรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแล้วเขาก็รีบเร่งด่วนที่จะ
อื ม
ยัดเข้ามา ให้เป็นความเห็นในรัฐสภาจึงมีการประท้วง
อืม
ใหญ่ไงจนคนทุกกลุ่มจึงออกมาไงเพราะว่ามันไม่ถูกต้อง
อืมแหมก็ต้องบอกว่าได้ฟังพี่เสน่ห์แล้วนะคะในมุมมองของคนที่ต่อสู้เพื่อแรงงานวันนี้พี่เสน่ห์บอกเลยว่าไม่ได้เห็นด้วยกันในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ย้ำชัดด้วยว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่เสน่ห์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะในรายการแตกประเด็นนะคะและในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้รับฟังเรื่องราวจากมุมมองของพี่เสน่ห์เป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่วันนี้ค่ะก่อนที่จะจากลากันไปคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง 13 สยามไทยค่ะส่วนในวันนี้อย่างเช่นเคยนะคะก็ยังคงมีผลิตภัณฑ์ค่ะจากช่อง 13 สยามไทยมาฝากกันด้วยนะคะกับน้ำก้านตองค่ะถ้าหากว่าท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถรับชมได้นะคะที่ข้อมูลด้านล่างที่เราแนบไว้ค่ะส่วนในวันนี้นะคะใบเฟิร์นและพี่เสน่ห์ค่ะคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าพี่เสน่ห์คะเราบ๊ายบายคุณผู้ชมกันสักหน่อยดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เสน่ห์ด้วยนะคะ